เอาสวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง พามาดูเตาช่างใบตอนที่สอง โอ้โหมาอีก พาเอาขึ้นไปไงได้แล้วหนึ่ง นู่นนะนู่นนะดูการวิธียกไม้ใหญ่ อันที่ทับเจ้าของตายเอาเด้อคอยระวังระวังระวัง นี่การขึ้นไม้ใหญ่ยกไม่ไหวหรอก ขนาดนี้ เลี้ยงได้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเลี้ยงทีหลังวะ
อืม
อืม
ขึ้นไปก่อนยังเลี้ยงหลัง เลี้ยงพร้อมบ่ได้
เออนี่ภาษาน้ำพองขึ้นไปก่อนแล้วเลี้ยงหลัง ช่างใบนี่เป็นคนน้ำพอง
อ่ะ
แค่นี้ก็หอบแล้วดูเด้อพี่น้อง อืม แต่ละขอนละขอนนะ
เที่ยวมากเลยล่ะ ที่บอก
อืม
เที่ยวมากเลย
โอ้เล่นเครื่องทุนแรงเนาะ
เจ้าของ ว่าที่ มันลูกปืนมันแตกมาแล้วนะ มันหลวมบ่มันแตก ใช่ไหม มันต้อง ไปกึ่งเสียก่อน
จะซื้อลูกปืนใหม่
อืมซื้อลูกปืนใหม่มาใส่
แต่ก็มีมนายกคือกันได้เนาะ ขอนบักใหญ่นะกิ่งขึ้นไงไหวนะ เลื่อยบาสั้น มันนะ มาถ่ายไปครั้งแล้วตอนนี้ ช่างใบเป็นพักพวกกัน มาขอรีวิวเตาถ่านให้พี่น้องเบิ้ง ทำถ่านไม่หวงวิชา นู่นนะ นี่คือการเลี้ยง โอ้จะย้อนแสงสักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ยังไม่ได้เลี้ยงเด้อครับเนี่ยยังไม่เป็นระเบียบเนี่ย ไอ้ตัวนี้เลี้ยงแล้วข้างนอกนี่เลี้ยงแล้ว ค่อยๆ ทำไปขนขึ้นไป ไม่รู้มันจะไหม้ไฟมันจะเป็นไม้ดำหรือมันจะเป็นไม้ถ่าน
มาดูตอนขวด
มาดูตอนควัดอันนี้คืออุปกรณ์คือพลั่ว พลั่วดำยาว ซื้อแต่ตัวมันมาพลั่วแล้วก็มาทำดำมาเอง
ขัดจะไม่ง่ายไปไปใส่กลาง ไม่น้อยทั้งที่หลัง
คัดแต่ไม้ใหญ่ โอ้รู้จักฉลาดอยู่ก่อนเนาะ น่าจะโง่มั้งเนาะน่าจะแบกไปมั้งเนาะ อืม นะงัดเอางัดเอาถ้าไม่มีรถคันนี้นี่แย่นะนะ ขอนใหญ่ๆ ขนขึ้นผู้เดียวนั่นนะไม่มีผู้ช่วยนั่นนะ นี่แหละเตาถ่านแดดร้อนก็พัก ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ไม้น้อยไม่เอา หาเอาแต่ขอนใหญ่ๆเป็นเป็นไม้ช้ำฉานะครับ ชื่ออีกอย่างนึงเขาก็เรียกว่าอะไรจามจุลี เป็นกิ่งไม้มันล้ม มันล้มลงสระ มันที่ไปทับเถียงนาเขาเขาก็เลยให้ตัดมา อยู่ก็เตาถ่านนะขาดำปิดปี้เห็นบ่ ไอ้ภาษาบ้านไหนแล้วนี่ดำปิดปี้นี่ห ภาษาน้ำพองมีบ่ดำปิดปี้นี่
นี่เหรอ
โอ้ยไม้ขอนยังใหญ่ยังใหญ่เอาขึ้นไงได้นึง
ไม้หางนกยูง
ไม้หางนกยุง ไปซื้อข้าวสารผ่านมาก็เลยแวะมาดูความคืบหน้า อีกหลายมืออยู่กว่าจะแล้วว่า แม่กิ่งเข้ารถพอดี ฝีมือฝีมือ คือว่าแบกขึ้นเตาเลยแบกบ่ไหวบ่ยกบ่ไหวบ่
บ่ไหวหรอก
โอ้ถ้าสมัยเป็นหนุ่มๆก็จะว่าเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้หนุ่มเหลือน้อย
ที่ละเปลี่ยนเจ็ดแปดท่อน
นี่เอา เอาบ่มใส่กลางสิ
บ่มใส่กัน
บ่มใส่กลางเอาไม้ใหญ่ไว้กลาง เอาไว้ฐานล่างแล้วก็เอาไม้น้อยไม้นางๆโอบริมมันไว้ มีวิทยุฟังด้วยนะ มากับเจนันครับเนี่ย ผู้บังคับเกณฑ์ พากันไปซื้อข้าวสารมากิน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอายกขึ้นบ่าเลยเอาอึบอึบ
ตรงนี้มือก่อน
มืออื่นก่อน
ตรงนี้นะ มือแรงจะเอาสู้นั่นขึ้นหมด แล้วก็ที่เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงไหม
เดินไปเดินมาแค่นี้แกก็เมื่อยแต่แล้วเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เหลืออีกสามปีหกสิบ
โอ้ได้ได้เงินเดือนแล้วที่เนาะ ป้าดเอาแว่นตามาจากไหนนึง คักแท้
อันนี้รถหนึ่งเนี่ย โอ้ยขึ้นไปหน่อยจากนี้ขึ้นมา
หอบแล้วแค่นี้เปิดพุงแล้วเปิดขี้โพโชว์แล้วหอบแล้ว
ฮอนแล้วฮอนแล้ว พักยกพักยก
พักยก เดี๋ยวไปดูไม้ใหญ่ที่
ปอดบ่หุ่ม
ปอดบ่หุ่มคุณนะ
ใหญ่แท้ บ่เป็น
ที่หมางวดแรกมันอยู่แถวนี้นะ
บ่เป็นใหญ่เลย
นะพยายามเอาขึ้นผู้เดียวนะ เกือบตายนะนะนะ ว้ายยกเลยแบกใส่บา
ปอดไม่หุ้ม
<laughs> นี่แหละชีวิต คนทำทาน อ่าที่เอาไงขึ้นไงไหวเนาะ แต่เป็นผมก็ผ่าเอานั่นแล้วผ่าแล้วผ่าอีกเนาะ จับหัวให้มันชนกัน มือเท้าอาจจะดำสักหน่อยเด้อเตาถ่านนะไม่มีข้าวไม่มีสะอาดแล้ว ที่ดันเข้าบ่ไหวบ่ นั่นหัวชนกันปั๊บปั๊บปั๊บมันเนี่ย ถ้าหัวไม่ชนกันไฟมันก็ไม่ไหม้มันก็ดับ พอดีบ่ ใช้ตูดเอาบ่ ภาษาลาวเขาเรียกตูดเอา กิ่งเอานี่เขาเรียกขิดเอา ใช้ตูดเอาหนึ่ง มองไปอะไรไปแต่คอยมองดู ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มาใหญ่พอแล้ว เมื่อยแล้ว
ให้แต่ให้แต่แล้ว
เนี่ยแต่แค่แตนนู่นนะ แกขึ้นไปเนี่ย นี่ก็ตั้งแต่เช้าพักพักเที่ยงทำไหมไม่ทำ
ครับ
นี่ทำตั้งแต่พักเช้าเนี่ยได้แค่นี้เลยเนี่ย
ถามเบิ่งตอนมันเสร็จ ตอนบ้านผม
แล้วก็มายำไม่น้อยน้อยน้อยเนี่ย
ใส่กล่องนั่นรู้
แล้วก็มาปูตะแกรงให้มันเต็ม
ใส่กล่องนั่นรู้กล่องทึ่ง อันนั้นคือเสร็จนะเดี๋ยวจะถม
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถม
ข้างบนน่ะ
อันนี้เขาจ้าง นู่นเจ้าของเตาอยู่นู่น ผู้เฒ่าแล้ว เตาเท่าไหร่เตาละสามพัน <laughs> นั่นเขาจ้างกอง ฟาดไม้ ถ้าเป็นฐานออกมาถ้าก้อนขนาดนี้ขนาดนี้ถ้ามันไม่แตกเนาะคักพอแห้ง เป็นไม้มะขามก็ดีเนี่ยมันเป็นหางนกยูงเนี่ย
แบก เบี้ยยันอยู่พาอยู่ มันมัน อย่ามันบ่ใหม่เท่าไหร่ยันแต่บ่ใหม่
เอาฝากคลิปได้เจ๊ คลิปนี้ก็จบตำนี้ก่อนนะครับ
ถึงต่อมาเบิ่งตอนตอนตอนแล้วที่ถม นั่นอีก
ช่วยกดขอบคุณที่เข้ามาชมที่เข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ได้ก็จะใช้ส้มนั่นแหละ
บ๊ายบาย <laughs>